ไปกันที่ข่าวต่างประเทศหนึ่งข่าว
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะเป็นข่าวต่างประเทศที่ใกล้ตัวประเทศไทยมากเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เราควรต้องจับตาด้วยนะเรื่องแบบนี้
โอเคเขย่าขวดสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงวันที่หนึ่งกันยา
อืม
ที่ผ่านมานี่แหละ
ผ่านมาละเมื่อวานหนึ่งกันยา
มีการประชุมที่เรียกว่าการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้
หรือชื่อย่อๆว่า เอส ซี โอ เข้าประชุมที่นครเทียนจินประเทศจีน อืม
มีผู้นำยี่สิบกว่าประเทศไปร่วมประชุมและร่วมสังเกตการณ์
ร่วมสังเกตการณ์และเป็นคู่ค้าด้วย อืม
ตัวอย่างเช่น
รัสเซีย
รัสเซียอินเดียอิหร่านตุรกีปากี
เมียนมา
จุดจุดจุด ที่น่าสนใจก็คือ
เมียนมา
มีผู้นำเมียนมาได้รับเชิญผู้นำมาเลได้รับเชิญ
มาเล มาเล และ
ผู้นำเขมรได้รับเชิญ
ฮุนมาเน็ต อืม
โอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
ค่ะ
การประชุม เอสซี
ไม่มีไทย
โอ ที่มันจบกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะมีสองประเด็นที่ต้องขยาย
ค่ะ
และมันเกี่ยวพันกับ
ประเทศไทย
ประเทศไทยโดยตรง
อืม
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่ง ทำไม ทำไมประเทศไทยไม่เป็นส่วนหนึ่งของ เอส ซี โอ ทำไมประเทศไทยไม่เป็นส่วนหนึ่งของยี่สิบกว่าประเทศ ทำไมเขมรกลายเป็นส่วนหนึ่งของยี่สิบกว่าประเทศกลายเป็นส่วนหนึ่งของ เอส ซี โอ
ได้ไปกระทบไหล่ผู้นำ
กลายเป็นส่วนหนึ่งของเวที แห่งนี้
ค่ะ
น่าตั้งข้อสังเกตนะ
อันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้นะอืมเผื่อมีใครมีคำตอบ
ตั้งเป็นคำถามนะ ตั้งเป็นคำถามนะ
อืม
ผมได้เห็นภาพ ผมได้เห็นภาพโอเคบนจอเห็นภาพไหมครับ
ค่ะ
เออแถวหน้ายืนแถวหน้าตรงกลางเราเห็นสีจิ้นผิงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขวามือ ขวามือขวามือจริงๆนะของสีจิ้นผิงก็คือ
ผู้นำรัสเซียอืม ปูติน
ก็คือก็คือปูตินใช่ไหมครับ
ผู้นำรัสเซียใช่ค่ะ
แล้ว ระหว่างสีจิ้นผิงกับปูติน
แถวสอง
ที่ยืนอยู่แถวสอง
อืมผู้นำเขมรฮุนมาเน็ตผู้นำเขมร
ใครเอ่ย ฮุนมาเน็ต
ตรงกลางเลยอ่ะอยู่ระหว่างสองผู้นำจีนกับรัสเซีย
ตรงกลางเลย
อืม แต่อยู่แถวสอง
แถวหนึ่ง สีจิ้นผิง ปูตินแถวสองซึ่งยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสีจิ้นผิงกับปูตินก็คือฮุนมาเน็ต
กลางเดะเลย
ภาพนี้ในทางการเมืองระหว่างประเทศในทางการทูต
ตีความกันได้เยอะ
มันมีความหมายมากมายมหาศาล ผมก็เชื่อว่าถ้าผมพูดไปดังนี้คนแถวกระทรวงการต่างประเทศต้องเถียงผม
ใช่
เฮ้ยเขาใครยืนอยู่ตรงไหนเขาดู อักษร
อักษร เขาจะมีเรียงอักษรเพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน
เขาเรียงตามอักษรตัวแรกของชื่อประเทศ
ค่ะ
มันก็มีส่วนแต่ไม่รู้สิในทางการเมืองระหว่างประเทศภาพนี้มันมีราคามันมีมันมีมูลค่าในตัวมันเองไอ้มูลค่าเนี่ย
อืม มูลค่ากับเขมร
มันอยู่ที่ตัวฮุนมาเน็ตเลยนะ
ใช่ มันมีมูลค่ากับเขมรไง
ที่จริงนะมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ผมไม่พร้อมที่จะมานำเสนอ
อืม ค่ะ
เป็นคลิป เป็นคลิปบนเวทีรอถ่ายรูปหมู่
ช็อต ช็อตช็อตที่จะขึ้นมาถ่ายรูปเนี้ย
เป็นช็อตสีจิ้นผิงกับปูตินเขายืนคุยกันสองคนด้วยภาษากายที่มันใกล้ชิดมากๆเลย
โอ้โหคุ้นเคยกัน อืม แล้วช็อตนั้นมีอะไรคะ
และจังหวะนั้นเองคุณมาเน็ตก็เดินซ้อนไปอยู่แถวสองก็เดินซ้อนไปอยู่ตรงนั้นเพื่อเตรียมที่จะถ่ายรูปหมู่
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหและภาษากายที่ แสดงออกต่อกันในผู้ชายสามคนนี้แม่เห็นแล้วเนี่ยหนาวไปถึงหัวใจเลยนะ
ใกล้ชิด หมายถึงประเทศไทยนะต้องหนาวประเทศไทยต้องหนาวนะ
ประเทศไทยหนาวเลยนะ มันหมายความว่าการเดินเกมระหว่างประเทศเนี่ยเกมการทูตเนี่ย
อืม ของกัมพูชาเขาไปไกล
เขาเนี่ยก้าวนำเราหนึ่งก้าวทุกเวทีเลย
หรือมากกว่าหนึ่งเก้า
ไอ้เวทีนี้มีเมียนมามีมาเลมีเขมรทำไมไม่มีไทย
อ่าตั้งเป็นคำถามไว้ก่อนเดี๋ยวมีคำอธิบายมาเราว่ากันอีกทีนะ
ประเด็นที่สองประเด็นที่สองโอ้โหประเด็นที่สองปรากฏว่าปรากฏว่า
ค่ะ
คุณมาเน็ตใช้จังหวะนี้เปิดเจรจาทวิภาคีหมายความว่าเจรจาแบบตัวต่อตัว
ใช่ค่ะสองฝ่าย
กับใครกับหวังฮู่หนิง
ค่ะ
หวังฮู่หนิงคือใคร
ค่ะ
หวังฮู่หนิงก็คือ
ประธานสภาที่ปรึกษาการเมือง
ถูกต้อง
ประชาชนจีน
ประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองของประเทศจีนมีสถานะนะ
ใช่ค่ะ มีมีตำแหน่งนะในจีนเนี่ยถือว่าตำแหน่งใหญ่มากอืม
ประเด็นหลักในการเจรจาทวิภาคีกับหวังฮู่หนิงก็คือ กล่าวหาประเทศไทย
เรื่องข้อพิพาทเนี่ยแหละ
เขากล่าวหาประเทศไทย
ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแหละ
เขาโจมตีเป้าหมายพลเรือนทางฝั่งประเทศไทยแต่มันไปบิดเบือนกับ หวังฮู่หนิงว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายโจมตีเป้าหมายพลเรือนทางฝั่งเขมรโจมตีชุมชนโจมตี
ฝ่ายทำเขาก่อน อืม ประชาชนเขา
โอ้โห
ก็ใส่ร้ายเราแหละถ้าพูดง่ายๆนะเอาภาษาชาวบ้าน
สุดยอดเลย
อืม
ความอีกตอนหนึ่งความอีกตอนหนึ่งข่าวจากต่างประเทศนะเขาบอกว่าผู้นำจีนสีจิ้นผิงประกาศที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟู
ค่ะ
หมู่บ้านของเขมรตามแนวชายแดนที่ถูกกระทบจากสงครามจากข้อพิพาทเอ้าแปลว่าอะไร
ใช่ค่ะ อืม ก็ถือว่าเหมือนไปยืนข้างเขมรเลยชัดเจนอ่ะถ้ามองแบบนี้นะฝั่งจีนเขาไปยืนข้างเขมรละ
ว่าตายแล้ว
ถ้าแปลภาษาง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านนะ
โอ้โหขนลุกเลยนะเนี่ยประธานโทษขนลุกเลยนะ
ค่ะ อืม
ขนลุกเลยนะภาพบนจอขึ้นเร็วไปนิดหนึ่งยังอยู่กับสีจิ้นผิงนะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนมาช็อตนี้อ่ะ
โอ้โหสีจิ้นผิงประกาศจะให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูหมู่บ้าน
ที่เขาได้รับผลกระทบชายแดน
เขมรตามแนวชายแดนที่ถูกกระทบจากข้อพิพาทระหว่างเขมรกับไทยแปลว่าอะไร
ไทยกัมพูชา ก็แปลว่าเขาเหมือนถ้ามองถูกก็เขาไปยืนข้างฝั่งเขมรเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่แค่นั้นครับ
อืม
สถานทูตจีนประจำเขมร
ประจำกัมพูชา
ได้ออกประกาศ
นำร่อง ค่ะ
สถานทูตจีนประจำเขมรได้ออกประกาศจะมอบเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ
ให้กับผู้พักอาศัยผู้พักพิงชั่วคราวสำหรับพลเรือนพลัดถิ่น ที่วัดพนมธรรมคัมบอหมู่บ้านโปจาดตำบลเบงนะคะ จังหวัดอุดรมีชัยของเขมรนั่นแหละจุดที่มันเกิดสู้รบกันนั่นแหละ
จังหวัดอุดรมีชัยอยู่มันก็อยู่ทางฝั่งเขมรตรงบริเวณที่มีจุดสู้รบ
จุดสู้รบ ใช่ค่ะ
มีการตั้งศูนย์พักพิงเพื่ออพยพคนเขมรตามแนวชายแดนจริงๆตามตะเข็บไปอยู่ในศูนย์อพยพ
จังหวัดเนี้ย ค่ะ
สถานทูตจีนประกาศมอบเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์เพื่อให้ความช่วยเหลือศูนย์พักพิง
แห่งนี้
ให้แปลว่าอะไรวะ
ก็เอาตรงๆก็ยืนข้าง
ไม่แค่นั้นไม่แค่นั้น
เขมรอีกแล้วอืม
ไม่แค่นั้นทางสถานทูตจีนก็ได้โพสต์ภาพของทูตจีนลงพื้นที่ศูนย์พักพิงด้วย
นี่แหละภาพบนจอนะขณะนี้ยืนยันให้ตังค์แล้วลงไปเยี่ยมชมไปเยี่ยมด้วยไปเยี่ยมดู
ภาพบนจอ ภาพบนจอ โอ้โห
พูดง่ายๆ
นี่คือสองประเด็น จากข่าวต่างประเทศชิ้นนี้ที่เราต้องขยาย
เราต้องถอดรหัส ค่ะ
หนึ่ง คุณมาเน็ตเขมรในทางการทูตเกมระหว่างประเทศมันก้าวล้ำเราไปหนึ่งก้าวตลอดเวลา
ค่ะ
ตรงนั้น มีเขาทำไมไม่มีเรา
อืม
เมียนมายังมีเลยมามาเลยังมีเลย
มาเลก็มีเอาง่ายๆมาเลก็มี
ประเด็นที่สองสีจิ้นผิงประกาศ อย่างนั้นแปลว่าอะไรสถานทูตจีนประจำเขมรประกาศอย่างนั้นได้อย่างไรเรายังไม่เคยเห็น รัฐบาลจีนหรือสถานทูตจีน
ออก อาการอะไรชัดเจนขนาดนี้
แสดงอะไรต่อประเทศไทยต่อเหตุที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนชัดเจน
กับฝั่งไทยเลยไม่มี
เหมือนเหมือนอย่างที่แสดงกับเขมรเลยแปลว่าอะไร
ก็ถือว่าชัดเจนนะสำหรับรอบนี้
ช่วงหน้าไปคุยกับดรสุรชาติดีกว่า
พักสักครู่แล้วกลับมาเติมเต็มกับเรื่องนี้ค่ะ